นะครับเวลาขันปุ๊บดังปุ๊บนะครับ ต่อไปเราก็ ถอดตัว ใช้ครีมนะครับใช้ครีม ดึงตัวสลัก ดึงดึงตัวสลักออกมาแล้วก็ ตัวดันสายพานก็จะดันสายพานให้ตึงนะครับ ตึงเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบมา ว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ โดยปกติ มันจะต้องหมุนหมุนสองรอบนะครับแต่ผมมั่นใจแล้วยังไงก็ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวก็จะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ตรวจความเรียบร้อยไม่ลืมเครื่องมือไว้นะครับ อันนี้ไฟออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ สตาร์ทให้ดูโดยที่ โดยที่ไม่ต้อง หมุน mark นะครับ ต้องมั่นใจว่ามันตรงนะครับแต่สำหรับคนที่ เป็นมือใหม่อย่างเงี้ยควรจะหมุนก่อนนะครับแต่สำหรับผม มั่นใจว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยครับ ครับ เรียบร้อย นี่นะครับเอ่อคือก็เป็น รถของ FC นะครับให้มาเปลี่ยนสายพานไทมิ่งให้นะเนื่องจากจะเดินทางกลับ ต่างจังหวัดนะครับเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เลยติดต่อทางทางช่อง Technician Channel ให้มา ทำการ เปลี่ยนให้นะครับ ก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็มา ทำการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งแบบสดๆให้ดูนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่อง Technician Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป อยู่เรื่อยๆครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ล่าสุดที่ผมไปตั้งวาล์วรถ Land Cruiser มานะครับ ยังยังตัดต่อไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยออก เร็วๆนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็มาเป็นการทำสดๆให้ดู ในส่วนของรถ Toyota Vigo นะครับของ FC ที่ติดตามทาง YouTube ให้ผมมาทำการเปลี่ยนให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Technician Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ